สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ ทินนี่ซอฟต์ ดอท คอม ครับ วิดีโอสอนชุดนี้ยังอยู่ในเรื่องของ C Sharp นะครับ ต่อไปผมก็จะมาดูเรื่องของตัวแปรนะครับ แล้วก็ประเภทข้อมูลนะครับ เอาล่ะ วิดีโอชุดนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็น เป็นการสร้างตัวแปร แล้วก็การใช้ประเภทข้อมูลเฉยๆนะครับ มัน มัน มันก็ไม่ยากอะไรนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันมีการใช้งานยังไงนะครับ เรื่องของตัวแปร ขอลบทิ้งก่อนนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะมีแค่หนึ่งปุ่มเป็นทดสอบนะครับ หนึ่งปุ่ม ตัวนี้พอนะครับ แล้วก็อาจจะเขียนข้อความหน่อย test var ก็ได้นะครับ เป็นการทดสอบการใช้งานตัวแปร สามารถที่จะจัดฟอนต์ได้นะครับตรงนี้ ถ้าเราไม่พอใจพวกฟอนต์นะครับ เราจัดได้อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเขียนโปรแกรม อันนี้ไม่ใช่แล้วก็ลบทิ้งนะครับ นะครับ อ่า ที่ไม่ใช้ก็ลบทิ้งได้นะครับ โอเคนะ เพื่อความสวยงามของโปรแกรมเรา แล้วก็จะลบทิ้งส่วนที่ไม่สำคัญนะครับ ในการสร้างตัวแปรเนี่ย ใน C Sharp มันก็จะเหมือนพวก Java ภาษา C นั่นแหละครับ ก็คือเอาประเภทตัวแปรขึ้นก่อน แล้วก็ชื่อตัวแปร แล้วก็กำหนดค่า หรือไม่กำหนดค่าก็ได้นะครับ เช่นนะครับ ตัวแรกเลยผมจะสร้างคือเป็นตัวแปรประเภทตัวเลขนะครับ int number อย่างเงี้ยนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรประเภทตัวเลขนะครับ เป็นสีเขียวนะไม่ต้องสนใจครับ พอมันชี้ปั๊บ มันก็จะบอกว่าตัวแปรตัวนี้มีการประกาศทิ้งไว้อยู่นะครับ ก็คือแต่ยังไม่มีการเรียกใช้ ได้เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งการประกาศตัวแปรแบบนี้เป็นการจองหน่วยความจำเอาไว้นะครับ จองหน่วยความจำเครื่องเอาไว้ก่อนนะครับ นี่คือการใช้งานตัวแปรประเภทตัวเลขนะครับ นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายตัวเช่นมีไบต์มีชานะครับ ซึ่งตัวที่ผมหลักๆที่ผมใช้คือ integer นะครับ ผมจะไม่สอนหมดนะครับ สอนแค่ที่เราใช้พอละนะครับ ก็จะเป็นพวก integer นะครับ ส่วนตัวทศนิยมนะครับ ก็จะมีสองตัวคือเป็น float นะครับ float f นะครับ เท่ากับ float นี่ก็จะเป็นทศนิยมนะครับ เป็นทศนิยม <coughs> นะครับ เป็นทศนิยมให้เรา มันบอกว่า อืม อาจจะเติม f ก็ได้ อ่า นะครับ ก็คือระบุให้รู้ว่า อันนี้เป็นรูปแบบของ float นะครับ สามารถที่จะเติม f ได้ <coughs> นะครับ เป็น float ต่อไปมีอะไรอีกบ้างครับ ตัวแปรประเภทนี้ มี double ก็ได้ double เขียนไง double นะครับ d เท่ากับ นะครับ อย่างนี้ก็ได้ <coughs> นะครับ ก็เป็น double ซึ่ง double ก็จะมีมากกว่า float มีความยาวมากกว่าอย่างนี้นะครับ ก็ประกาศแบบนี้แหละ หรือจะเป็นพวกข้อความก็เป็น string นะครับ name เท่ากับ นะครับ อ่า เป็นข้อความนะครับ ที่เราจะใช้ก็ไม่เยอะนะครับ อีกอันนึงเป็นพวก character นะครับ นะครับ character จะใช้เครื่องหมาย double quote นะครับ แบบนี้ ซึ่ง character เนี่ย จะต่างกับ string ก็คือเครื่องหมาย double quote ความหมายคือจะมีแค่ตัวหนังสือแค่หนึ่งตัวนะครับ เป็น character หนึ่งอักขระอย่างนี้นะครับ อ่ะ <coughs> หมดยังเอ่ยนะครับ ก็จะมีอีก อีกอันนึงที่ใช้บ่อยก็คือเป็น boolean นะครับ อ่าเท่ากับ true ซึ่ง boolean ก็จะมีสองค่านะครับ เป็น true กับ false อย่างนี้นะครับ อ่า ที่หลักเราก็ใช้กันแค่นี้แหละครับ ตัวแปรที่หลักที่เราใช้ในการทำโปรเจกต์นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเคไหมครับ นี่คือตัวแปรที่เราใช้งานนะครับ การประกาศตัวแปรก็ใช้ประเภทตัวแปร แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปร แล้วก็ใส่กำหนดค่าโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้สมมติว่าตัวแปรมีเยอะมากเลยนะครับ ก็จะเป็น int num หนึ่ง comma num สอง comma num สามนะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เราค่อยมากำหนดค่าทีหลัง เช่น num หนึ่งเท่ากับ สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ num สองเท่ากับ แปดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถประกาศทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยมาเขียนทีหลังนะครับว่าตัวแปรเนี้ยเราจะกำหนดค่าอะไรนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะกำหนดค่าเริ่มต้นให้ก่อนให้ได้เหมือนตรงนี้ครับ อ่า อย่างเงี้ยคือการใช้งานตัวแปรนะครับ ในตัว C Sharp ของเราเองนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกอันนึง <coughs> มันก็คือพวกนี้แหละครับ เช่นอาจจะมี date ก็ได้นะครับ date ตัวแปรประเภท date นะครับ ชื่อ d อ่าอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> บอกว่าไม่รู้จัก อ่าเป็นประเภทพวกวันที่อะไรเนี่ยครับ ก็จะใช้ตัวนี้ <coughs> นะครับ เป็นพวก date time เป็นต้นนะครับ เป็นเรื่องของวันเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะใช้ในส่วนของพวก date time picker นะครับ ก็ไม่ใช่ตรงนี้แล้วกันนะ จะใช้พวก date time picker หลักๆนะครับ อ่านี่คือการใช้งานตัวแปรนะครับทั้งหมดที่เราต้องใช้ในการเขียนโปรแกรมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมจะไม่สอนหมดความจริงมีเยอะกว่านี้ เช่นมี long มี byte มีอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ผมจะสอนแค่นี้ เพื่อให้เราเข้าใจว่าการประกาศตัวแปรเนี่ยก็แค่นี้เองนะครับ คราวนี้ในการเชื่อมต่อตัวแปรอีกอันหนึ่งที่ลืมบอกนะครับ สมมติว่าผมจะแสดงละ message box นะครับ จุดโชว์ <coughs> จุดโชว์นะครับ ผมจะเชื่อม เช่นผมจะเอาชื่อผมนะครับก็คือ name เอาก่อนเลย ผมจะเชื่อมกับตัวแปร number ก็ได้ ผมจะใช้เครื่องหมายบวกนะครับ เป็นการเชื่อมตัวแปรนะครับ อ่า แบบนี้ ลองรันดูนะครับ คลิกก็จะได้สุทธิหนึ่งร้อยแบบนี้นะครับ เป็นการเชื่อมตัวแปรนะครับ เป็นคำพูดก็ได้ อ่า เช่น test y อย่างงี้ก็ได้เช่นกันนะครับ รันดู อ่า ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการเชื่อมเครื่องหมายบวก แต่ถ้าประเภทตัวแปรเป็นตัวเลขเหมือนกัน มันก็จะเอามาบวกกัน เช่น ผมเอานำหนึ่งนะครับ นำหนึ่งไปบวกกับ number นะครับ อืม มันบอกว่า overload กัน <coughs> อืม ประเภทไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกันนะ <laughs> เซฟเซฟ มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่า เออ ไม่รู้จัก argument เดี๋ยวลบทิ้งก่อน Total นะครับ ก็เอาอาจจะบวกกัน บวกด้วย num หนึ่งบวก num สองอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใช้บวกกันแบบนี้นะครับ total เท่ากับอะไรเงี้ยนะครับสองตัวแปรเนี่ยมันเป็นประเภทเดียวกัน มันก็จะบวกกันนะครับ จะไม่เชื่อมกันละอลองรันดูนะครับ ก็จะเป็น ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือ สี่สิบบวกแปดสิบ ได้ ร้อยยี่สิบ มันจะรู้เองว่าประเภทตัวแปรเนี่ยเป็น integer นะ ก็คือมันสามารถที่จะบวกลบกันได้นะครับ อ่านี่การใช้งานตัวแปรกับประเภทข้อมูลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ เรื่องการประกาศค่าคงที่นั่นเองนะครับ โดยชุดนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ